สวัสดีครับวันนี้นะครับพบกับผมเช่นเคยนะครับผมโชคดีรีวิวนะครับผมสำหรับวันนี้ครับเราจะมารีวิวแกะกล่องสินค้าเหมือนเดิมนะครับผม อันดับแรกเลยครับผมจะเริ่มตั้งแต่ขั้นตอนการแกะกล่องนะครับผมเราไปดูกันเลยครับว่าจะเป็นอะไรนะครับผม โอเคครับ แกะอันนี้ให้ดูเลยนะครับ นี่ครับ เรามาดูกล่องข้างในนะครับผม แทนแทนนะครับ อันนี้เป็น body ข้างในกล่องนะครับผมเดี๋ยวเราขออนุญาต ฉีกให้ดูอีกรอบหนึ่งนะครับผมจะกรีดตรงนี้นะครับ นี่นะครับ อันนี้เป็น สินค้าภายในตัวกล่องนะครับผมอันนี้ถ้าจะไม่ผิดนะครับผมก็ จะเป็นตัว หูฟังบลูทูธอีกแล้วนะครับผม ตัวนี้นะครับผมเป็นยี่ห้อของ M25 นะครับอันนี้เป็นตัว หูฟังบลูทูธนะครับผมอันนี้เป็นกล่องนะครับ กล่องสภาพด้านในก็ถือว่าดูดีพอสมควรนะครับผม นี่ครับ M25 นะครับผมเป็นหูฟังบลูทูธนะครับ โอเคครับผมจะแกะกล่องให้ดูเลยนะครับผม นี่นะครับ มาดูกันเลยครับ กล่องถือว่าดูดีเลยนะครับทุกคน ครับแกะให้ดูนะครับผม ดูพร้อมกันเลยครับ ฟรึฟนี่แทนแทนอ้าวนะครับตอนนี้มีไฟกระพริบมาแล้วนะครับผม นี่ครับกระพริบมาแล้วนะครับผมยังไม่ทำอะไรเลยนะครับผมเพิ่งแกะกล่องมาก็กระพริบเลยนะครับผม นี่นะครับผมอันนี้เป็นตัวชาร์จนะครับผมนี่เป็นตัวชาร์จนะครับอันนี้เป็นตัวบลูทูธนะครับ นี่เป็นตัวหูฟังนะครับผมนี่ครับตัวหูฟังนะครับ นี่ครับตัวนี้ไฟกระพริบมาเลยนะครับผมเปิดกล่องขึ้นมาก็กระพริบเลยนะครับ ข้างในมีอะไรมาให้เราอีกครับผม อ๋อครับผมสายชาร์จอยู่ข้างในนะครับผมแล้วก็ จะมีตัวนี้นะครับผมนี่ครับอันนี้สายชาร์จแล้วก็แถมให้เราครับมีแค่นี้ครับผมของแถมให้เรานะครับผมโอเคนะครับผมขออนุญาตแกะให้ดูนะครับผมตอนนี้แกะยังไงนะครับพี่น้อง อ๋อแกะอย่างนี้ครับทุกคนปึ๊บแบบนี้นะครับผม แล้วก็เอาหูฟังลงนะครับ ออกแบบนี้นะครับทุกคนนี่ครับทำแบบนี้นะครับ นี่ครับฟึบนะครับผมก็รีวิวให้ดูบ้านๆแบบนี้เลยนะครับผม อันนี้เป็นตัวหูฟัง M25 นะครับผมนี่ครับ ตอนนี้นะครับก็จะบอกเปอร์เซ็นต์นะครับผมตอนนี้อยู่ที่เปอร์เซ็นต์ 80% นะครับผมนี่ครับ80% นะครับ80โอเค เดี๋ยวเราจะลองใช้งานดูนะครับผมจะทำการเชื่อมต่อผ่านตัวโทรศัพท์ดูนะครับผมจะอัดหน้าจอให้ดูอีกรอบนึงนะครับผมสำหรับวิธีการเชื่อมต่อนะครับผมให้เราเข้ามาที่ ตัวบลูทูธนะครับผมแล้วเราก็เปิดบลูทูธนะครับ ครับแล้วเราก็เปิดบลูทูธนะครับเลื่อนลงมานะครับผม ชื่อหูฟังจะมีชื่อว่า TWS V 5.3 นะครับผมแล้วก็กดเชื่อมต่อตัวนี้ไปนะครับ ฟึบเนี่ยแล้วคุณจับคู่นะครับผมจับคู่เลยนะครับ โอเคนะผม ตอนนี้นะครับผมตัวหูฟังบลูทูธของเราก็อยู่ที่ 70% นะครับผมแบตอยู่ที่ 70% นะครับก็สามารถใช้งานได้ปกตินะครับผม